น้ำมันมาแล้วครับน้ำมันผสมสองที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิปรับจูนเครื่องส่งให้ลูกค้าก่อนครับผมเพิ่นว่าทำคลิปให้ในเด้อพะนะครับก็เลยที่จริงผมว่าจะไปตัดไม้นะครับที่ว่าที่ว่าผมเพิ่งจะกลับมาจากโรงพยาบาลครับพาลูกสาวไปโรงพยาบาลครับ ลูกว่าสบายครับเป็นไข้มาได้สามคืนแล้วครับเนาะ ก็เลยต้องปลีกตัวไปครับที่นี่เพิ่งเพิ่งกลับมาถึงบ้านครับที่นี่เวลาก็มันก็จวนที่จะได้เวลาที่คนส่งจะมารับของแล้วผมอยากเห็นประท่านก็ได้เฮ็ดคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะอันนี้เป็นเครื่องของคุณคุณโชคไพศาลครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีครับชื่อเล่นชื่อว่าฟลุกนะครับ หรือว่าที่เอิ้นสั้นๆว่าคุณฟลุกก็ได้นะครับเนาะ ผมที่ปรับจูนเครื่องให้นะครับ จากเบสิกเบื้องต้นนะครับ ก็ดีกันละนะครับผมไปลงคลิปเกี่ยวกับ New West หกหกแปด ไอ มานานเติบแล้วไม่มาโดนเติบแล้วนะครับมานานพอสมควร เอ๊ะ กาเฮ็ดซ้ำดูกับว่าเป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะครับอืมเพราะว่าก็ เฮ็ดดูเท่าไรก็ยิ่งดีตัวการปรับจูนคาบูครับจะได้ฟังเขาในสมองเลย เดี๋ยวก่อนผมขยับกล้องไว้นิดนึงก่อนครับ ไอ้เครื่อง New West หกหกแปด ไอ เวอร์ชันใหม่นี่มันที่เป็น ไอ้การปรับจูนมันสิต่างจากตัวเก่าอยู่อันนี้ผมเคยเฮ็ดคลิปบอกอยู่เนาะ ที่ต่าง ธรรมดานี่การปรับจูนคาบูนี่ตัว H และตัว L นี่จะหมุนออกด้านซ้ายอยู่ที่ตัวละประมาณหนึ่งรอบครึ่งเนาะ เบสิกพื้นฐานทั่วไปนะครับแต่ว่าตัวนี้อ่าสีบ่คือเขานะครับนะ ตัว H คือตัวที่ผมกำลังกำลังสอดไขควงเขาอยู่ตอนนี้ นะครับมันสิหมุนออกด้านซ้ายอยู่ที่ประมาณประมาณสองรอบนะครับ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหมุนเข้าขวาก่อนนะ หมุนเข้าขวาก่อนอันนี้เครื่องไม่แกะกล่องนะครับยังไม่ได้ปรับจูนนี่นี่ นี่ครับเดี๋ยวผมหมุนเข้าขวาก่อน อ่า หมุนออกด้านซ้ายหมุนออกสองรอบนะครับ นะปึ๊บครับ ตัวต่อไปตัว L ครับ เดี๋ยวหมุนขวาก่อนเด้อตัว L หมุนออกด้านซ้ายประมาณสามรอบเด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง อ่าสามรอบ อ่าหมุนสามรอบสามรอบก็กลัวนะครับประมาณนี้ก็ได้ครับเพื่อไว้ อ่าหมุนออกซ้ายหลายๆจังหน่อยให้มันสตาร์ทติดง่ายครับเนาะ ส่วนตัวที่ครับอ่าตัวปรับคันเร่งก็ หมุนขวาไว้จะอ่าหมุนให้มันเร่งก่อนครับให้มันสตาร์ทติดก่อนแล้วเราค่อยหมุนซ้ายกลับคืนทีหลังเนาะ ประมาณนี้ครับผม อ่า เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเติมน้ำมันกันครับ มา เติมน้ำมันเพื่อที่ปรับจูน ผมไม่ได้ตัดไม้ให้เบิ่งเด้อครับคุณฟลุกนะครับผมไม่ได้ตัดไม้เด้อผมจะปรับจูนคาบูเสร็จแล้วผมก็จะส่งกลับเลยนะครับ นะครับผมไม่มีไม่มีเวลาเฮ็ดคลิปตัดไม้เจ้าเนาะผมขออภัยเด้อครับเด้อ อ่าเติมไปเลยครับ พอละ ไม่ติหล่น เอาประมาณหนึ่งเอาแค่สตาร์ทติดนะครับเนาะ เออ ปิดฝาครับ เออเอามือใหม่บนด้วยครับคนที่ว่าไม่เคยใส่ในเครื่องในการสตาร์ทครั้งแรก นะครับมีลูกค้ามือใหม่หลายคนที่ว่าส่งเครื่องไม่ผมแก้ไข สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดพนะว่า นี่ครับไปถึงนะครับสมมุติว่าเครื่องไปถึงเจ้าเนาะ นะครับสมมุติว่าไปถึงปุ๊บนะครับแต่ว่าผมแต่ว่าผมสิบ่ปิดกองนะครับ อ่าให้สมมุติว่ามันอยู่ในลักษณะนี้เด้อครับ ก็ให้ทำการเปิดสวิตช์ขึ้น นี่ครับ คือด้านบนนี่คือการเปิดนี่ครับ คือการเปิดครับถ้าลงด้านล่างนี่คือการปิดปิดปิดสวิตช์ไฟนะครับ ให้ให้ดันขึ้นด้านบนแบบนี้แบบนี้นะครับแล้วก็ดึงโช้คครับ ดึงโช้คค้างมาแบบนี้ นี่ครับผมเดี๋ยวผมเอาเอาตัวนี้ก่อนครับเนาะ ให้ดึงโซ่ค้างมาแบบนี้เด้อ มาที่นี่ก็ให้สตาร์ทให้ดึงดึงไปเรื่อยๆครับดึงไปเรื่อยๆ อ่าดึงไปจนกว่าเสียงเครื่องดังขึ้นอ่าดึงไปเรื่อยๆจนกว่าเสียงเครื่องดังเหมือนจะติดแล้วเราค่อยกำคันเร่งตัวนี้ กำปึ๊บแบบนี้กำเพื่อให้เพื่อให้โช้คนี้มันมันดันกลับเข้าไปนะครับอ่าโอเคอ่าดึงไม้ครับดึงไม้เมื่อกี้ผมอ่าอ่าสมมติพูดพูดให้ฟังเนาะ อ่าเราดึงดึงไปเรื่อยๆนะครับนะลองดูครับ อ่าพอเครื่องตีแล้วเขาก็ยังเอาไอ้ตัวนี้มาปรับจูนอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอา เอ่อเอาตีนเหยียบด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเอ่อระบบ สปริงหนึ่งสั้นครับมันเป็นมันตกกระตุกแห้งจะหน่อยนะครับเนาะ อ่าลองดูครับผม หนึ่งเทีย สอง สาม สี่ ห้าหาเทียที่เหรอครับ ต่อกำเขาเองครับ นี่ครับกำ เนี่ยให้ตัวนี้มันดันเข้าไป เอามานี่สตาร์ทครับสตาร์ท อ่าครับ จะผมสีบ่ปรับให้มันบีบแห้ง ไอ้ครับเบานี่ผมสิมาบอกทุกคลิปเลยนะครับในการปรับจูนคาบู สำหรับเครื่องใหม่ๆนะครับผมแนะนำว่า ผมแนะนำว่าเราอย่าเพิ่งไปอ่าไปปรับตัว H อ่าตัว H ก็คือตัวที่อยู่ฝั่งขวาฝั่งด้านนี้ครับ พยายามจะไปหมุนขวาหลายครับอ่าหมุนขวาหลายๆเนี่ยมันเฮ็ดให้เครื่องแห้งขึ้นก็จริงอยู่นะครับแต่ว่ามันสิมีผลเสียต่อไอ้ก็ตอนที่ว่าเฮาสตาร์ทสตาร์ทครั้งแรกนะครับมันสิมันสิสตาร์ทยากนิดนึงนะ นะครับ ให้ปรับไปด้านซ้ายอ่าเล่นหลายเติบอันนี้ผมปรับ เออเมื่อกี้ผมหมุนขวาไม่ไม่อีกนิดนึงครับเพราะว่าผมสิบีบเครื่องมันแห้งขึ้นอีกอีกนิดนึงนั่นเอง นะครับผมสิหมุนอ่ารวมๆแล้วตัวนี้สิหมุนออกด้านซ้ายอยู่ประมาณรอบครึ่งกว่าๆไม่ถึงสองรอบนะครับนะตอนนี้นะครับนะ ตอนนี้นะครับแต่ว่าสำหรับตัว L ตอนนี้อยู่ที่สามรอบ พอดีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ต้องไปใส่บาร์แล้วก็ปรับจูนอีกครั้งหนึ่งโอ้ย ตกลงว่าสิบอกได้ยังสิบอกเล่าวะนี่เอาบอกเล่าดีกว่าเว้ยเนาะ บอกสลับไปสลับมางงอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไอ้ฝาครอบตัวนี้ปิดก่อน ปิดฝาครอบแล้วผมจะสตาร์ทอีกทีหนึ่งครับเพราะว่า สตาร์ทแล้วยังบ่ได้เลยพี่น้อง นะครับคุณฟูกนะครับตอนที่ตอนที่ท่านไปใส่บาร์โซ่นะครับตอนตัดไม้จะต้องปรับจูนคาบูเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ บ่แม่นว่าผมปรับแล้วสิใส่งานได้เลยเด้นะครับเพราะว่าการปรับจูนคาบูให้มันให้มันนิ่งให้มันให้มันให้มันอยู่ตัวนี่มันต้องตัดไม้ไปนำปรับไปนำนะครับถึงสิฮู้ว่าสิอยู่ประมาณใดถ้าเจ้าเปลี่ยนใส่บาร์ สิบแปดนิ้ว เอาสมมติว่าเจ้าใส่บาร์ไอ้ สิบเอ็ดจุดห้านิ้วอยู่นี่แม่นบ่ เจ้าปรับได้อยู่ดีแล้วปุ๊บสมมติว่าเจ้าสิเปลี่ยนไปใส่บาร์สิบแปดเจ้าต้องปรับคาบูใหม่ ถ้าเจ้าสิถอดบาร์สิบแปดออกไปใส่บาร์ยี่สิบสองนิ้วก็ต้องปรับใหม่อีก อ่าสรุปก็คือว่าการเปลี่ยนบาร์สั้นบาร์ยาวทุกครั้งจะต้องปรับจูนคาบูใหม่หมดเลยนะครับเข้าใจว่านี่แหละผมถึงแนะนำว่าให้ศึกษาวิธีการปรับจูนคาบูให้มันละเอียดนะครับให้มันเก่งครับ เพราะว่าเจ้าสิได้ปรับจูนของเจ้าอยู่เรื่อยๆแน่นอนนะครับเนาะมา มานี่มาฟังเสียงทีหนึ่งครับผมจะปรับอ่าประมาณหนึ่งเด้อครับเด้อไม่ต้องไม่ต้องแห้งหลายเนาะอืม เอาล่ะผมจะปรับแค่นี้พอครับ ที่จริงนี่มันปรับได้อีกอย่างหลายเด้นี่ อันนี้กำลังแรงมามันยังบ่ได้พอครึ่งเลยครับนะ ให้ผมกาเนาะผมตอนนี้กำลังแรงมาอยู่อยู่ที่ประมาณแค่อ่าน่าจะประมาณสามแรงนะ กาโดยเอาเอาหูฟังครับมันปรับได้มันปรับได้ถึงสี่แรงมาเลยนะครับตัวนี้นะอันนี้คือคือนี่คือกาวเด้อ นะ เออนักเรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายอย่ามาจั่วผมเด้อว่าโอ้ยทำท่าหูคืออะไรสิว่า โอเคครับเดี๋ยวผมเทน้ำมันออกก่อนครับที่ได้จัดส่งไปให้คุณฟลุ๊คเลยครับ คุณฟลุ๊คอยู่จังหวัดลพบุรีเนาะ อ่ะไปเทน้ำมันออกครับ น้ำมัน ใครโทรมาปะ ใครโทรมาวะ